โอเคกราบสวัสดีท่านด้วยครับผมอยู่กับผม bozo วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า bladeball นะครับผมก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆที่ไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่นะครับผมก็ดูขำๆสนุกๆไปนะครับโอเคก็ตอนนี้ช่องเราก็มีทั้ง Discord TikTok แล้วก็ Facebook นะครับผมฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง bozo ด้วยนะครับผมก็ไปเข้าสู่คลิปกันเลยครับผมไปเลยจุ๊กกรูอาโย มาแล้วตอนนี้มาอยู่ในเซิร์ฟส่วนรวมกันแล้วนะครับผม มา พอดี อยากจะโชว์ฝีมือตัวเองนิดหน่อยนะครับว่าก็เล่นเบสเดี๋ยวนะเดี๋ยว
หายตัว
เอ๊ตาไม่ได้ฝาดใช่ไหม ตาฉันไม่ได้ฝาดใช่ไหม เหมือนฉันจะเจอโปว่ะ เอาย้ายเซิร์ฟ โอเค มากับเซิร์ฟใหม่ละซึ่ง เมื่อกี้เจอโปรฮะช่างมันฮะถือว่า จะเรียกว่าโปรสิต้องเรียกว่าพ่อมดแห่งวงการเกมนะ เอาเป็นว่าเราอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับเขาเถอะเราอยู่เฉยๆของเราก่อนเนาะโอเคเข้ามาปุ๊บเราก็เจอ ผู้เล่นที่เขากำลังเพิ่งเริ่มเกมไปกันได้ไม่นานนะฮะซึ่งเข้ามาช้าเองฮะโทษ โอเคสุ่มของฮะ เฮ้ยแบ็คโฮอยากได้มานานแล้วแต่เป็นแบ็คโฮแดงอ่ะไม่ได้ชอบเท่าไหร่อ่ะ ใช้ มา โอเคเดี๋ยวตัดไปเจอตอนที่เขา ได้ลงสนามดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่าเจอกันอีกสักครู่ โอเคได้เข้าแมปแล้ว โอเคได้เข้าแมปแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะขออนุญาตเล่นแบบชิวๆหน่อยนะครับ อย่าอะไรกับฉันเลยเพราะฉันเล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพื่อน โอเคถ้าได้เกิดได้ยินเสียงป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีเป็นพิมพ์เป็นบูสวิตนะเดี๋ยว หาวิธีแก้อยู่ครับอีกระยะใหญ่ๆเลยครับผม โอเคมาหน่อยบอลจ๋าฉันอยากเล่นบอลจังเลย อ้าว มีแต่คนไปไวจังเลย ฮัลโหล แล้วทีนี้ก็มาหาจังเลย โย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  โยโยโยใจเย็นใจเย็น ทำไม map มันเล็กจังเลยอะ map เล็กมากเล่น map โคโลเซียมอันนี้แล้ว map เล็กอะ เอ๊ะบอลกระตุกบอลกระตุก กูเจออีกแล้ว โอ้ยชนะมาได้ไงวะเมื่อกี้โคตรฟุกเลย ฟุกจิ๊บอายเมื่อกี้ฟุกมากมากไปเว้ย ไม่ได้กินหรอก นี่ปล่อยเขาตีกันมั่งอย่ามาหาฉันคนเดียวสิ คนมีเยอะแยะ เฮ้ยทำไมตีกับไอ้คนนี้แล้วลูกบอลชอบกระตุกจัง ช่วงนี้ bladeball เซิร์ฟมีปัญหากระตุกกันเป็นว่าเล่นเลย แม่ไม่ได้กิน เอาเล่นกันเองซะ ไปหายตัว ไปแต่ไปเลย อ้าว แล้วเขาแยกเล่นกันอย่างเงี้ยแล้วพอฉันหายตัวกลับมานั่นไง มานี่ มานี่ อ่า ตายเลยเฮ้ย อย่าให้ได้แก้แค้นคืนนะเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวนะขออนุญาตเปลี่ยนดาบก่อนฮะพอดีดาบก็มีเยอะนะครับสุ่มไปเยอะครับเล่นแล้วค่อนข้างสุ่มเยอะครับ ไม่ใช่สาย skill เน้นสายดาบสายแฟชั่น <laughs> มา รอบที่สองเมื่อกี้กูแค่พลาดท่านิดเดียวเอง มั้ง วู้ ดีนะบอลไปถึงก่อน โดนท่า warp อีกแล้วเฮ้ย ถือว่าเมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันรอบใหม่เลย โอเคเราจะยืนติ้นมานานก็ดูแล้วนะครับว่า เขากำลัง PVP กันอย่างตึงมือกันเลยฮะตอนนี้ซึ่งเหลือ2คนสุดท้ายไปแล้วครับคนสุดท้ายไม่น่าพลาดเลยกู พลาดปุ๊บตายปั๊บโอเคไปเลือกหมวดเดิมฮะพอดีรอบนี้ เอาให้มันจริงจังกว่าเดิมนะเราจะเอาให้มันเดือดดัดดานแบบที่จะเป็นสไตล์เรา ซึ่งตายไวๆนั่นแหละสไตล์เราฮะโอเคจบเลย ก็รอบนี้จะเปลี่ยน skill นะครับจากหายตัวเป็น skill dash นะครับเพราะว่าน่าจะช่วยชีวิตผมได้ระดับหนึ่งมั้ง ลูกบอลพุ่งมาหาฉันเลย จำไว้ฮะ skill warp เหมือนเป็นดาบสองคมฮะ ไปเลย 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 เย้
ไปเลย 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 ไปเลย
เลยลูกบอลเนาะ เอ๋นั่นนะครับจำไว้ฮะ teleport ศัตรูเป็นดาบสองคมภายในตัวนะฮะใครใช้เป็นก็โคตรน่ากลัวฮะส่วนใครใช้ไม่เป็นก็ ซีหมองถิ่งฮะ งา งา งาเริ่มเร็วแล้วนะงา เงาไปเลย จะว่าทำไมอุตส่าห์กูขึ้นไปอยู่บนเสานั้นได้แล้วดูน้อยใจ เอาขึ้นมา เสากู เนี่ย เอาไปแล้วหนึ่ง ตีไปตรงนู้นตีไปตรงนู้นตีไปตรงนู้น ย่าไม่ได้กินหรอก ย่าไม่ได้กินอีกแล้วย่า ตาย อ้าวนั่นอะไรครับท่าน ย่า ไปนู่นเลย ไปทางนู้นสิ เริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้ว เอาได้ขอบคุณครับ ไม่ต้อง teleport แล้วเพื่อนมาฟัดกันตัวเลยเนี่ย เราได้ตังค์เฉยชนะเฉยวู้ โอเค มาอีกสักสองรอบสุดท้าย เอาเป็นว่าป่วนให้สุดและหยุดตรงที่ไปตรงไหนต่อดี ไม่รู้ ว่า ดาบสองคม ระวังเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมลูกบอลวิ่งตามงั้นน่ะ อ๋อโกโจนั่นไง อย่ามาอยู่ใกล้กันสิ ไปเลยลูกบอล นี่ตีกด เอาตาย ปุ๊บปุ๊บ เอาได้คิวเฉย อะ จุยเลย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอรอบต่อไปนะผมเอ้า โอเคมาเริ่มรอบสองกันเลยเกมจบพอดี นี่ มารอบกี้เรามัวแต่อะไรไร้สาระไปหน่อยครับก็มา รอบนี้จะใช้เป็นบูทจัมป์นะฮะซึ่งมันจะทำให้เรากระโดดสูงขึ้นนะ ซึ่ง น่าจะไหวอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ โอเคทำไม frame rate ร่วงอย่างเงี้ย frame rate ร่วงอ่ะเซิร์ฟเน็ตมีปัญหาหรือเปล่านะ ไม่แปลกใจละ โอเค มาลูกบอล ลูกบอลแกจะแค่ไหนกันเชียวนี่กูถอยมาก่อนกูตุย มาว้า ไม่ได้กินหรอกว้าย หุยท่าเมื่อกี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะโดนดึงลูกบอลไปอย่างนั้นนะ อ้าว ลูกบอลกระตุกไง ไปอีกคนเลยมึง เมา เมา กันไว้ก่อนเดี๋ยวตาย มาฮ่าฮ่าว้าว ว้าว ตายได้ไงวะ อุตส่าห์ลอยไปอยู่บนฟ้าแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง bozo ด้วยนะครับก็ฝากไปติดตามทั้ง TikTok แล้วก็ Facebook ผมด้วยนะฮะตอนนี้ได้ทำ TikTok ทั้ง Facebook แล้วนะครับผมก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ see you again later and goodbye ครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับซึ่งคลิปนี้มาสั้นๆเนาะไม่ได้ยาวมากนะครับผมโอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดซับกันด้วยนะครับ